สวัสดีครับ พบกับ A-KA CNC Custom Part วันนี้มาดูเทคนิคการทำงานง่ายๆของช่างอีกอันหนึ่งนะครับ ในรูปนี้นะครับเป็น ชิ้นสแตนเลสซึ่งเป็นชิ้นสุดท้าย นะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นท่อนสแตนเลสแท่งยาวนะครับช่างก็กลึงไปตัดซอยไปกลึงไปตัดซอยไป จนมันเหลือท่อนสุดท้ายที่จะกลึงชิ้นสุดท้าย ทำให้เหลือ พื้นที่ที่จะจับด้วย ฟันจับบนเครื่องกลึงเนี่ยเหลือน้อยมาก เมื่อเหลือพื้นที่ระยะจับน้อยเนี่ย โอกาสที่จะหลุดโอกาสที่จะ งัด หากจับยึดไม่แน่นเนี่ย มันมีมากเลยทีเดียว เทคนิคของทีมงานช่างก็คือ เอาไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยครับชิ้นสุดท้ายเนี่ยมากลึงตกบ่า ลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตามอย่าง ในรูปนี้เลยนะครับ พอกลึงก็จะมีพื้นที่ ในการจับยึดได้ดีขึ้นตามรูปที่2นี้นะครับ ก็จะทำให้การจับยึดเนี่ยมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็จะสามารถที่จะ กลึงและตัดซอยชิ้นสุดท้ายได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ก็อันนี้เป็นเทคนิคของทีมงานช่างเอามาฝากกันนะครับเผื่อใครๆเอาไปประยุกต์กันได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ